เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
วันนี้ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เราจะมาอัปเดตล่าสุด บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ถือบัตร สิบสามจุดสี่ห้า ล้านคน ต้องรู้เงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น ปัจจุบันผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตามโครงการ ลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบสามจุดสี่ห้า ล้านคน โดยสวัสดิการครอบคลุมค่าใช้จ่ายจำเป็นเช่น วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค และวัตถุดิบทางการเกษตร ส่วนลดก๊าซหุงต้ม ค่าเดินทางระบบขนส่งสาธารณะ ค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปา และเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทุนมียอดคงเหลือ หกพันห้าร้อยห้าสิบหก ล้านบาท แต่ค่าใช้จ่ายในช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฉลี่ยเดือนละ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาท รวมเป็นวงเงิน เก้าพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท ทำให้กองทุนมีความจำเป็นต้องขอรับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น จำนวน สองพันเก้าร้อย ล้านบาท เพื่อช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพ และค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภคพื้นฐาน และยกระดับคุณภาพชีวิตคนพิการที่เป็นผู้มีสิทธิ ให้มีความต่อเนื่องในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น จำนวน สองพันเก้าร้อย ล้านบาท ให้แก่กองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม เพื่อใช้ในการจัดสรรสวัสดิการ แก่ผู้มีสิทธิตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบสามจุดสี่ห้า ล้านคนอย่างต่อเนื่อง สวัสดิการที่จัดให้ วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ส่วนลดก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน ค่าเดินทางระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน อุดหนุนค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน อุดหนุนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน เพิ่มเบี้ยความพิการจาก แปดร้อย เป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือน เบื้องต้นเฉพาะคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ และผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ โดยให้เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป ตามมติคณะรัฐมนตรี ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กองทุนได้รับงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน ห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาท ใช้ไปแล้วกว่า สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบสาม ล้านบาท เหลือเงินคงคลังไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในเดือนสิงหาคม ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงจำเป็นต้องของงบกลางเพิ่มเติม คณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการและนายกรัฐมนตรีได้เห็นชอบให้จัดสรรงบ สองพันเก้าร้อย ล้านบาท เพื่อรองรับค่าใช้จ่ายดังกล่าว ทั้งนี้การจัดสรรสวัสดิการแก่ผู้มีสิทธิ ตามโครงการปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า มีเป้าหมายเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพ ลดค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภคพื้นฐาน และยกระดับคุณภาพชีวิตผู้มีรายได้น้อยและผู้พิการ ให้มีความต่อเนื่องในปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด